ที่วันนี้ทางด้านของปปช.ได้มีการสั่งไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาหลายรายในปมทุจริตภายในสวนสัตว์สงขลาค่ะหลังมีคดีฆาตกรรมผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย โดยในส่วนของนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลรองเลขาธิการปปช.ในฐานะโฆษกปปช.เปิดเผยค่ะว่าได้มีการเตรียมไต่สวนข้อเท็จจริงปมทุจริตในสวนสัตว์สงขลาขบวนการค้าสัตว์ป่ามาเกี่ยวข้องและก็ยังมีกรณีเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นจากการทุจริตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สาม เรื่องประกอบด้วย หนึ่ง โครงการปรับปรุงแหล่งน้ำภายในสวนสัตว์สงขลาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงเงินประมาณ สี่สิบแปดล้านเก้าแสนบาท สอง ค่ะนำทรัพย์สินของสวนสัตว์สงขลาไปขายแล้วก็นำเงินมาใช้ประโยชน์ส่วนตัวและ สาม มีการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับบุคคลภายนอกซึ่งตอนนี้ทางปปช.ได้มีการส่งเรื่องบางประเด็นไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินการแล้ว แล้วก็ยังมีบางประเด็นที่ปปช.ได้มีการตั้งทีมไต่สวนแล้วด้วย ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่มีมูล แล้วก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ที่เกี่ยวข้องหลายราย แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดว่ามีใครโดนกล่าวหาอะไรบ้างค่ะ